Dynapac พลังแห่งการบดอัดที่คุณไว้วางใจได้ สวัสดีครับ ผมบอย Dynapac เป็นพนักงานขายรถบดอัดถนนและรถปูยางยี่ห้อ Dynapac ของบริษัท Dynapac Road Equipment ประเทศไทย ผมจะพาทุกท่านมาชมรถบดอัดถนนขนาด 22 ตัน รุ่น CA65D รุ่นใหม่ พลังแรงบดอัดแน่นทนทุกสภาพงาน น้ำหนักปฏิบัติงานรวมสูงสุดอยู่ที่ 21,800 กิโลกรัม แรงกดแบบสถิตหรือ Static Linear Load 64.8 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร ระบบสั่นสะเทือนทรงพลังบดแน่นทุกพื้นผิว แรงสั่นสะเทือนสูงสุด 339 กิโลนิวตัน ความถี่ในการสั่นสะเทือนอยู่ที่ 31 เฮิรตซ์หรือ 31 ครั้งต่อวินาที ช่วงยกตัวหรือช่วงการสั่นสะเทือน 1.8 มิลลิเมตรสำหรับงานบดหนัก ระบบขับเคลื่อนและความสามารถในการไต่ลาดชัน ความเร็วสูงสุดที่ 11 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ล้อขนาดใหญ่ 23.1 คูณ 26 นิ้ว ความสามารถในการไต่ทางลาดชันสูงสุด 44% องศาการแกว่งตัว 9 องศารองรับทุกสภาพพื้นผิว ระบบไฮดรอลิกแม่นยำและทรงพลัง ใช้ปั๊มไฮดรอลิกแบบลูกสูบสามารถปรับแรงดันได้ ระบบเบรกไฮดรอลิก Fault Safe Multi Disc Brake ปลอดภัยสูงสุด มาพร้อมกับเครื่องยนต์ Cummins พลังแรงและประหยัดน้ำมัน 6 BT AAS.9 Tier 2 ดีเซลเทอร์โบระบายความร้อนด้วยน้ำ ให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ 205 แรงม้าที่ 2,200 รอบต่อนาที ความจุถังน้ำมัน 320 ลิตร ห้องเก๋งสุดแกร่งปลอดภัยพร้อมแอร์เย็นฉ่ำ ตู้แอร์ประกอบจากโรงงานผู้ผลิตพร้อมใช้งานได้ทันที ได้รับรองมาตรฐานความปลอดภัย ROPS and FOPS ป้องกันการพลิกคว่ำและวัสดุหล่นใส่ เพิ่มความปลอดภัยให้ผู้ขับขี่ ติดตั้งแอร์จากโรงงานเย็นสบายทำงานได้ต่อเนื่องทั้งวัน DYNAPAC CA65D รถบดอัดถนนที่เกิดมาเพื่อบดอัดงานหนัก พร้อมลุยทุกไซต์งานถนนและโครงการก่อสร้าง Dynapac พลังแห่งการบดอัดที่คุณไว้วางใจได้